ค่ะ วันนี้เราก็เอาข้าวมาให้ไก่ที่ทุ่งนานะคะ มาเร็ว มาค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะเด็กๆ เดินไปนะคะ เดินไปหลังนะคะ ข้าวนะคะ ข้าว แล้วก็ไก่เดินตามหลังดูนะคะ <laughs> เราจะเอาข้าวมาให้ไก่นะคะ มาให้ลูกที่นานะคะ ใส่ตรงไหนล่ะพวกเธอ ทำไมมันเปรี้ยนจังเลยเนี่ย เราก็เตรียมกระบะแล้วนะคะ เราก็เทใส่นะคะ โอเคนะคะ ฝูงชนก็จะมากินกันนะคะ ไก่แรกๆจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเนี่ย มันไปหากินแล้วค่ะ ไปหากิน อันนี้คือไก่ขี้เกียจหากิน นี่นะคะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนะคะ เลี้ยงอยู่ทุ่ง ทำคอกไว้ให้แล้วหนึ่งคอก อันนี้คอกที่สองกำลังสร้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูการอัปเดตทำคอกไก่คอกที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้แค่นี้เนาะ อันนี้ก็คือไก่ที่เลี้ยงนะคะ เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันไปหากินหมดแล้ว พวกที่ไม่ไปเหมือนมันขี้เกียจเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบาย